วันนี้แจ็คจะมาทำตำมะเขือหรือซุปมะเขือนั่นเองครับทานกับไข่ต้มยางมะตูมวิธีทำก็ง่ายๆปรุงไม่กี่อย่างก็อร่อยแล้วใครที่ยังทำไม่เป็นเนี่ยกดแชร์เก็บไว้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งกระทะเดี๋ยวแจ็คจะคั่วพริกหอมกระเทียมก่อนครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางได้เลยนะ แจ็คใช้เป็นหอมแดงครับ10หัวแบบนี้เลยกระเทียมจีน10กลีบพริกแดงจินดาครับ12เม็ดแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ แค่นี้พอเป็นเทคนิคเลยนะจะทำให้พริกหอมกระเทียมเนี่ยสุกนิ่มได้ง่าย แล้วก็คั่วในน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าพริกหอมกระเทียมของเราจะสุกนิ่มแล้วก็ติดเกรียมนิดๆเพื่อให้มีกลิ่นหอม และใครที่ยังไม่เคยคั่วกับน้ำแบบนี้ลองดูนะครับ ช่วยได้เยอะ สุกนิ่มได้ไวครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งลงไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแจ็คจะคั่วต่อไปเรื่อยๆให้พริกหอมกระเทียมเนี่ยมีความเกรียม และจะได้ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาครับ ตอนนี้ผิวก็เริ่มเกรียมแล้วนะครับแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วแจ็คพอแล้วครับกลิ่นหอมมากละ แค่นี้พอครับทีนี้ก็นำน้ำเปล่าใส่หม้อขึ้นตั้งไฟจุดไฟรอให้น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวแจ็คจะต้มมะเขือแจ็คใช้เป็นมะเขือเปราะ8ลูกนะครับ ต้มให้สุกนิ่มนะ ใช้เวลาหน่อยครับตอนนี้มะเขือสุกนิ่มดีแล้วนะครับ ปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นครับ ทีนี้ก็เตรียมครกมาครับใส่พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้เนี่ยลงไปได้เลย แล้วก็โขลกให้ละเอียดครับ โขลกละเอียดแค่นี้ก็พอครับทีนี้ใส่มะเขือต้มลงไป บดบดบี้บี้ให้เข้ากันครับ มะเขือนิ่มมากเลยนะ นะครับเข้ากันได้แบบนี้ก็ปรุงรสได้เลย ใส่น้ำปลาลงไปครับครึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำปลาร้าปรุงรสอีก3ช้อนโต๊ะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับตามชอบได้เลย ใช้สากนี่แหละครับ บดบี้ให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวแจ็คจะใส่ต้นหอมผักชีซอยลงไปครับเพิ่มกลิ่นหอมนะ อันนี้ตามชอบ แจ็คใส่แค่นี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนการปรุงเนี่ยใครจะใส่ผงชูรสก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยครับ แต่ว่าในน้ำปลาร้าปรุงรสเนี่ย มีชูรสอยู่แล้วแหละแจ็คว่า นี่แค่นี้เสร็จเรียบร้อย โอ้โห น่าทานมากเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับแต่ว่าโอ้โหอร่อยมากอะ่ะ ทานกับไข่ต้มนะ ผักสดตามชอบนะ ดูสิครับและความเผ็ดเนี่ยสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบครับ หมดละสูตรนี้ได้1ถ้วยแบบนี้เลย1ถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ และนี่ครับทานคู่กับไข่ต้ม โอ้โหไข่ต้มยางตูมครับไข่ต้มยางมะตูมเยิ้มๆ เยิ้มแบบนี้นะ เยิ้มจนไหลอ่ะนี่ครับ ทางบ้านลองเอาสูตรอร่อยอร่อยแบบนี้ไปทำตามนะครับถ้าไม่เชื่อว่าอร่อยเนี่ยเดี๋ยวแจ็คจะชิมก่อน ช้อนใหม่ๆนะ นี่ ชิมใหญ่ๆแบบนี้ไป แซ่บ ทานคู่กับไข่ อร่อยมาก ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ